22ครับแหมสูงต่างกันถ้าไปแต่งตัวเดี๋ยวจอดป้ายครับเดี๋ยวจอดป้ายครับนี่ครับต้องระวังครับ
หมุนศอกกลับอีกแล้ว ยังจับไม่อยู่นะครับป้องกันตรึม
แหมต้องนะครับ อยู่ๆจะไปคว้าคอเนี่ยคิดผิดนะครับดูครับ
ไอ้หมุนขวาไต่ซ้ายศอกซ้าย
เป็นนำไปก่อนครับอะไรก็ได้ครับแม่ไปคว้าคอดูหาไม่เจอครับ หาไม่เจอเจอไหมเจอไหมเจอไหมได้1 เม็ดเจอไหม1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดอ้าว
แต่กว่าจะได้โอ้โหแตกแล้วครับบริเวณคิ้วซ้ายครับ
นี่แหละครับ
หาไม่เจออยู่ไหน โอ้แต่ตีได้นี่ก็ดูครับลุกลี้ลุกลนเหมือนกัน
แล้วเอา เปลี่ยนทรงครับต้องเปลี่ยนทรงครับมา จะเดินก็เดินเสียบให้ทะลุฟ้าไปเลยครับ นั่นแหละครับมาเลย ไม่โดนกระตุ้นไม่โดนเตือนในสมองมันไม่สั่งงาน
โอ้แต่ว่า เดินเบียดเข้าไปแม่จะขวาตีเข่ายังไม่ได้ครับ
ต้องจวดจวดกว่านี้ครับ
โอ้โหต่อยพลาดยังมีลูกดีดหลังอีกครับ
แม่ จากขวา
ยังมีลูกตามหลังตลอดนะครับอาซิดเบก เหวี่ยงหมัดกลับหลังครับ โอ้โหไปนะครับเป็นเป้าแข้งเป้าหมัด
โอ
เหวี่ยงหมัดโอ้้ย
ยโอ้ยสองหมุนแล้วอ้าวสองหมุนอ้าวเร็ว แหม กว่าจะร้อนช่ำ ต้องไปทำไมเป็นเป้านิ่งด้วยครับทางด้านของ นักมวยจากอุซเบย์ครับ
หมุนออกมาแล้ว
โอ
หมัดซ้าย
้ อ้าวขวาได้แล้วตีเจ็บแหมอาจจะเป็น ด้วยบุคลิกหรือว่าเหนื่อยหรือว่าคิดไม่ทันหรือเปล่า
แรงเลยเหมือนกันครับอาซิดเบก ไต่บริเวณพับนอก
โอ้ยเจอหมัดเจอศอก เจอครับชักไม่แน่ครับ
โอ้ย
โอ้โห
ออกเสมอกันครับโอ้โห เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ